ค่อยๆเดินนะคะ
เชิญค่ะคุณแม่ตรงกลางเลยค่ะคุณตาทางนี้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
นี่สุดหล่อหนุ่มน้อยมาทางนี้เลย มาเร็ว เพื่อนสาวเพื่อนสาวมานี่เพื่อนสาวมานี่ แล้วก็คุณแม่อยู่ทางนี้
วันนี้ไม่มีแฟนถ่ายเหรอ
ชะนี
เดี๋ยวให้ถ่ายรูปหนึ่งก่อน
ชะนีไปนู่น
<laughs> ถ่ายดีๆนะ
พี่ดิวพี่ดิวมาทางนี้ค่ะพี่ดิวพี่ดิวมาอยู่กับมอลลี่ตรงกลาง
มอลลี่
อะไรขยับไปหน่อยสิ
ดูผู้ชายไม่ค่อยอยากจะมาเท่าไหร่
อะไรแปลกตรงไหน
มาเลยมองกล้องนู้น
หนึ่ง สองสาม
มานี่เดี๋ยวฉันถ่ายเองดีกว่ามา ฉันว่าฝีมือฉันน่าจะ work กว่าเธอ
นี่เธอ
ไปเลย
งานงานปาร์ตี้นะไม่ใช่งานถ่ายรูปติดวิญญาณ
นี่ก็เกาะเขานี่มันงานมงคลนะยะ
โอ้คุณสมรสไง
ว้าย
หนึ่งสองสามเย้
โอเคค่ะทุกคนสวยงามมากนะคะเอ่อรูปต่อไปนะคะอยากให้เพื่อนสาวของมอลลี่นะคะได้ถ่ายรูปกับครอบครัวของนางบ้างเพราะว่านางไม่ได้อยู่กับครอบครัวของนางมานานแล้วนะคะ
สวยงาม
เชิญค่ะพวกเราออกมา ค่ะ คนไม่เกี่ยวเชิญนะคะ พี่ออกมาค่ะพี่ทิวพี่ทิวเป็นครอบครัวของมอลลี่ดีกว่านะคะ
เอออยู่สิ
มาค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
เอา เอาพ่อทิว ทิว มาอยู่ด้วยกันสิ มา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 เข้ามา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 
นี่แหละใกล้มือ ขอยืมหน่อยกัน
มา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 เออเอออันนี้อันนี้นี่นี่นี่มามามาเอ้า เอออ่ะ
โอเคพร้อมนะคะ
ยิ้มหน่อยสิค่ะรูปครอบครัวค่ะ
หนึ่ง สองสาม
ว่าเธอไม่รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่ฟองทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ โทร โอ้โอ้ ใจคงขาดวิวหากเธอโดนเสี้ยวเพราะมีมือดีเข้าไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อน ที จะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจ
ฉันขอโทษทีนะที่ไม่ได้ไปนั่งกับเธออะ ฉันไม่อยากให้ทุกคนเดือดร้อนโดยเฉพาะเธอ
ไม่เป็นไร แค่เห็นเธอมีความสุขอะฉันก็มีความสุขแล้ว
อุ้ย เห็นคราวนี้ เราต้องเป็นฝ่ายฉาเขาบ้างแล้วนะไผ่
ก็แน่สิ <coughs> หวานขนาดเนี้ย
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
ทำไมมันเต้นเหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวกกันขนาดนี้วะเนี่ยฮะ มันดูปวดแสบปวดร้อนยังไงก็ไม่รู้อะ เฮ้ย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  สุรพลเพลงหนึ่ง อ้าว เดี๋ยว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  จะไปไหน
ไปฉี่
<laughs>